หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถูกแขวนขึ้นไปบนยอดโดมนะครับที่สูงจากพื้นประมาณ 180 ฟุต หรือประมาณ 55 เมตรนะครับเมื่อการแสดงเริ่มขึ้นนะครับถังก็ได้ถูกปล่อยลงมาจากยอดโดมนะครับแล้วก็เป็นการตกลงมาที่ไวมากๆนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยแทนที่ถังนะครับจะตกลงกลางสระน้ำที่ได้เตรียมไว้แต่ขอบถังแดงของเขาเนี่ยก็ได้ไปชนกับขอบสระอย่างแรงนะครับจนทำให้เขาเนี่ยถูกกระแทกไปด้วยนั่นเอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JarnMoo Channel นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ 5 นักประดิษฐ์นะครับที่เสียชีวิตจากสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองหลายๆคนนะครับก็ในช่วงเรียนอยู่ช่วงมัธยมนะครับรวมถึงผมด้วยนะก็จะมีนักประดิษฐ์ในดวงใจนะครับผมที่อยู่ในหน้าหนังสือมากมายเลยทีเดียวนะครับอาจจะอยู่ในช่วงสมัยที่เก่ามากๆนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงปัจจุบันก็มีด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันในอันดับที่ 5 กันเลยนะครับผมก็คือ Franz Reichelt นั่นเองนะครับ Franz Reichelt เนี่ยก็เป็นช่างตัดเสื้อชาวฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็ยังเป็นนักประดิษฐ์อีกด้วยซึ่งเขาเนี่ยเกิดที่ออสเตรียนะครับผมแต่ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับในช่วงศตวรรษที่ 20 แล้วก็ไรเชลเนี่ยมักจะได้ยินเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับนักบินบ่อยๆนะครับเขาก็เลยคิดที่จะประดิษฐ์ร่มชูชีพนะครับผมซึ่ง เขาเนี่ยได้ทุ่มเทกับมันมากๆเลยในการออกแบบร่มชูชีพนะครับสำหรับนักบินเลยทีเดียวแต่ที่จริงนะครับในช่วงเวลานั้นก็มีการประดิษฐ์ร่มชูชีพขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ ไม่มีร่มชูชีพที่เอาไว้กระโดดในระยะที่ไม่สูงมากเกินไปเนาะก็จะมีแต่ร่มชูชีพนะที่กระโดดจากระยะสูงๆอย่างเช่นประมาณ 2,500 ฟุตนะครับหรือประมาณสัก 600-700 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นระยะกระโดดร่มของร่มชูชีพมาตรฐานนะครับผม ซึ่งไรเชลเนี่ยก็จะคิดแล้วก็ประดิษฐ์ร่มชูชีพนะครับที่ กระโดดที่แบบระยะช่วงสั้นๆได้นะครับเขาเนี่ยได้ประดิษฐ์เสร็จแล้วก็นำเอามาลองกับหุ่นนะครับซึ่งผลที่ได้มานั้นก็คือประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ทางองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับในการบินในเวลานั้นก็ไม่มีใครยอมรับงานประดิษฐ์ของไรเชลมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากร่มชูชีพของไรเชลเนี่ยมีความบอบบางแล้วก็แตกหักง่ายนะครับอีกอย่างนึงคือข้อเสียเลยคือมีน้ำหนักที่มากจนเกินไปจนมาในปี 1911 นะครับสมาคมการบินแห่งหนึ่งเนี่ยเสนอเงินรางวัลนะครับประมาณ 10,000 ฟรังก์นะครับให้กับผู้ที่สามารถออกแบบร่มชูชีพนะครับที่ใช้ได้จริงและปลอดภัยซึ่งไรเชลเนี่ยพอรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยก็เข้าร่วมทันทีเลยนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยทดสอบกับหุ่นมาค่อนข้างหลายรอบนะครับผมก็ทำให้เขาเนี่ยมั่นใจแล้วนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงกับคนนะครับเขาเลยมีความคิดที่จะทดสอบครั้งนี้นะครับผมซึ่งทดสอบกับคนจริงๆนะครับก็คือเขาจะใช้ตัวเองนะครับเป็นคนทดสอบนั่นเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 1912 ไลเชลกับเพื่อนเนี่ยอีก2คนนะครับก็ได้ขึ้นมาบนยอดหอไอเฟลและเขาเนี่ยก็ได้แบกร่มชูชีพนะครับที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับหนักกว่า 9 กิโลกรัมไว้ที่หลังนะครับแต่บางข้อมูลก็บอกว่าประมาณ 10-11 โลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปยืนตรงคานของหอไอเฟลนะครับหลังจากนั้นนะครับผมไลเชลเนี่ยก็ได้กระโดดจากหอไอเฟลซึ่งระหว่างการกระโดดเนี่ยร่มชูชีพของเขาเนี่ยไม่ทำงานนะครับหรือว่าไม่กางออกนั่นเองทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยร่วงลงมากระแทกพื้นซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะมีคนมาดูเขากระโดดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็ต่างคนก็ต่างตกใจนะครับผมไลเชลเนี่ยเสียชีวิตทันทีนะครับผมในเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นไปนะครับทางการของฝรั่งเศสนะครับก็ไม่อนุญาตให้ทำการทดลองที่หอไอเฟลอีกต่อไปนะครับซึ่งจะอนุญาตก็แต่เพียงการใช้ทดลองกับหุ่นเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดจากความพยายามที่จะค้นคว้าเกี่ยวกับร่มชูชีพในช่วงแรกๆเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาอันดับที่ 4 กันเลยนะครับ William Bullock เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะครับผมเพราะว่าเขามีชื่อเสียงค่อนข้างมากเลยในสมัยก่อนนะครับผมในช่วงที่แบบยุคแรกๆนะครับของการพิมพ์เลยทีเดียวบูล็อกเนี่ยเกิดในนิวยอร์กนะครับในช่วงปี 1813 นะครับเขาก็เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยและเขาเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูจากพี่ชายนะครับผมพอโตขึ้นนะครับอายุได้ประมาณ 21 ปีเขาก็ได้เปิดร้านขายเครื่องจักรนะครับเป็นของตัวเองต่อมาเนี่ยเขาได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองแคสคิลนะครับอยู่ในนิวยอร์กเหมือนกันนะครับซึ่งในปี 1863 เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงแท่นพิมพ์แบบหมุนนะครับผมซึ่งแท่นพิมพ์แบบหมุนเนี่ยก็เป็นการพิมพ์แบบลูกกลิ้งเดี่ยวนะครับที่ต้องใช้คนคุมเครื่องจักรหลายคนนะครับแล้วก็การผลิตเนี่ยก็จะผลิตได้ครั้งละน้อยๆนะครับแท่นพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นของริชาร์ด มาร์ชโฮแต่เขาเนี่ยก็ได้เข้ามาปรับปรุงรูปแบบใหม่นะครับให้มีความเร็วและแม่นยำแล้วก็สามารถป้อนกระดาษม้วนใหญ่ต่อเนื่องผ่านลูกกลิ้งได้แบบอัตโนมัตินั่นเองโดยข้อดีก็คือไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากในการควบคุมเครื่องจักรซึ่งเครื่องพิมพ์ของบูล็อกเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ 12,000 แผ่นต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับภายหลังเขาก็มีการปรับปรุงเพิ่มนะครับให้มีความเร็วสูงที่ประมาณ 30,000 แผ่นต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม โดยเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องจบชีวิตด้วยสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองเมื่อในวันที่ 3 เมษายน ปี 1867 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังติดตั้งสื่อสิ่งพิมพ์ใหม่สื่อสิ่งพิมพ์นั้นก็คือหนังสือพิมพ์ Philadelphia Publisher นะครับผมก็บูล็อกเนี่ยพยายามเตะสายพานนะครับเพื่อให้ลูกกลิ้งเครื่องจักรทำงานแต่เท้าของเขาเนี่ยดันถูกดูดเข้าไปติดอยู่ในเครื่องนะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันนะขาของเขาก็เริ่มเน่านะครับแล้วก็เป็นเนื้อตายต่อมาในวันที่ 12 เมษายน ปี 1867 นะครับห่างไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเขานะครับได้เสียชีวิตระหว่างการผ่าตัดขานั่นเองหลังจากที่เขานะครับได้เสียชีวิตไปนะครับศพของเขาก็ได้ถูกฝังที่สุสานยูเนียนเดลนะครับทางฝั่งเหนือของพิตส์เบิร์กสหรัฐอเมริกานั่นเอง ต่อมาอันดับที่ 3 Karel Soucek นะครับผมซูเซกเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปี 1947 เขาเนี่ยเป็นสตันท์แมนนะครับชาวแคนาดา และเขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบความผาดโผนเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวนะครับ และเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาสนับสนุนนะครับให้การเล่นผาดโผนเหล่านี้เป็นกีฬาเหมือนกับกีฬาทั่วๆไปนะครับก็เพราะว่าเนื่องจากช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนยอมรับมากเท่าไหร่นะครับ จะมีแต่กลุ่มเล็กๆนะครับที่อาจจะมีความชอบเกี่ยวกับผาดโผนนะครับ ต่อมานะครับเขาก็ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ของเขาเองนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ดูดซับแรงกระแทกนะครับ ก็คือเขาเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนถังนะครับ ซึ่งความยาวของถังเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9 ฟุตนะครับ หรือว่าประมาณ 2.7 เมตร แล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5 ฟุตนะครับ หรือว่าประมาณ 1.5 เมตรนั่นเอง ซึ่งภายในเนี่ยก็จะสามารถจุคนได้แค่ 1 คนเท่านั้นนะครับ โดยข้างถังเนี่ยก็มีคำว่า Last of the Niagara Daredevil 1984 แล้วก็ชื่อของเขาติดไว้ข้างถังด้วยนะครับ ซึ่งความหมายก็ประมาณว่าเขาเนี่ยคือคนสุดท้ายของการท้าทายน้ำตกไนแองการาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โดยเขาเนี่ยได้ทำการแสดงในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1984 ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำการแสดงด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่เขาได้เข้าไปอยู่ในถังเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะให้ทีมงานเนี่ยค่อยๆกลิ้งและถลายถังนะครับลงไปในน้ำตกไนแองการานะครับ ซึ่งน้ำตกนี้เนี่ยก็จะสูงจากพื้นน้ำนะครับประมาณ 1,000 ฟุต หรือประมาณ 300 เมตรนั่นเองนะครับ เมื่อเขาไหลไปตามน้ำในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับอพออยู่ในช่วงปลายของน้ำตก เขาก็ได้ร่วงลงไปอย่างเร็วนะครับ ซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะครับ เขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ผมก็แขนหักแล้วก็มีแผลที่หัวนิดหน่อย แล้วก็ถูกปรับเงินไป 500 ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากการแสดงผาดโผนของเขาเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตก่อนนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เขาได้ทำสำเร็จนะครับ เขาก็มีความฮึกเหิมมาก แล้วก็บวกกับแรงสนับสนุนของประชาชนนะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่เขาทำการแสดงครั้งแรกเนี่ยมีประชาชนมาดูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สนับสนุนเขานะครับให้ทำการแสดงอีกรอบนึง เขาเลยตัดสินใจทำการแสดงอีกครั้งนะครับ ในงาน Thrill Show and Destruction Derby นะครับ ซึ่งในงานเนี่ยก็จะเป็นการรวมการแสดงผาดโผนต่างๆของหลายประเทศมารวมๆกันนะครับผม ก็งานเนี่ยก็ได้จัดขึ้นที่เอสโตรโดมนะครับผม ซึ่งเป็นสนามกีฬาทรงโดมอเนกประสงค์นะครับแห่งแรกของโลกที่ตั้งอยู่ในเมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง โดยในการแสดงของเขาเนี่ยก็เริ่มในวันที่ 19 มกราคม โดยการแสดงของเขาเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะอยู่ในถังแดงที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถูกแขวนขึ้นไปบนยอดโดมนะครับที่สูงจากพื้นประมาณ 180 ฟุต หรือประมาณ 55 เมตรนะครับ เมื่อการแสดงเริ่มขึ้นนับถังก็ได้ถูกปล่อยลงมาจากยอดโดมนะครับ แล้วก็เป็นการตกลงมาที่ไวมากๆนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยแทนที่ ถังนะครับจะตกลงกลางสระน้ำที่ได้เตรียมไว้แต่ขอบถังแดงของเขาเนี่ยก็ได้ไปชนกับขอบสระอย่างแรงนะครับจนทำให้เขาเนี่ยถูกกระแทกไปด้วยนั่นเองแต่พอเจ้าหน้าที่นะครับผมได้นำเขาออกมาจากถังนะครับเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่อาการไม่ค่อยดีนักจนต่อมานะครับเขาก็ได้เสียชีวิตในวันถัดไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสนั่นเองนะครับเอาจริงผมก็ค่อนข้างชื่นชมนะครับความกล้าแล้วก็ความบ้าบิ่นของ ซูเซกนะครับผมซึ่ง ผมว่ามีน้อยคนนะที่จะมีความกล้าขนาดนี้นะครับผม ต่อมาอันดับที่2นะครับ Sylvester Roper โรเปอร์เนี่ยเกิดในฟรานเซสทาวน์นะครับรัฐนิวแฮมเชียร์สหรัฐอเมริกาในปี 1823 เขาเนี่ยก็เป็นนักประดิษฐ์อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ได้สร้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอน้ำในปี 1863 แต่น่าเสียดายนะเขาก็ไม่ได้จดสิทธิบัตรนะครับก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีสงครามกลางเมืองนะครับของอเมริกานั่นเองทำให้อาจจะโดนมองข้ามในส่วนตรงนี้ไป ต่อมาในปี 1867 เนี่ยเขาก็ได้สร้างรถจักรยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไอน้ำนะครับผมคันแรก แล้วก็ในการทำครั้งนี้นะเขาก็ใช้เครื่องจักรไอน้ำที่มีขนาดเล็กกว่ารถยนต์ไอน้ำที่เขาทำครั้งก่อนนะครับ ซึ่งโรเปอร์เนี่ยก็เป็นผู้สร้างด้วยตัวเองทั้งหมดเลย โดยลักษณะจักรยานยนต์ไอน้ำของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นโครงเหล็กทั้งคันนะครับล้อนะครับที่เป็นยางนะครับผมก็ทำมาจากเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 34 นิ้ว ส่วนหม้อต้มไอน้ำของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณใต้อานของจักรยานนั่นเอง ก็เป็นจักรยานที่ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็รับแรงกระแทกไม่ค่อยได้นะครับ ในจักรยานที่เขาทำในช่วงแรก จนในต่อมานะครับในปี 1894 โรเปอร์เนี่ยก็ได้ถูกสนับสนุนจากพระสันตะปาปาอัลเบิร์ต ออกุสตุสให้สร้างจักรยานยนต์นะครับที่ดีกว่าเดิมนะครับ ซึ่งของเก่าที่เขาผลิตเนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วก็รับแรงกระแทกจากท้องถนนได้ไม่ดีนักนะครับก็เลยสร้างแล้วก็เปลี่ยนจากล้อเหล็กเป็นล้อแบบเติมลม ในส่วนของหม้อต้มไอน้ำนะก็จะทำให้มีแรงดันไอน้ำที่มากขึ้นนะครับ สามารถขี่ขึ้นเนินสูงๆได้นั่นเอง ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1896 เขาก็ได้เป็นคนสาธิตคนแรกนะครับที่ประดิษฐ์จักรยานยนต์ไอน้ำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งการสาธิตครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผู้คนเข้าร่วมชมนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการสาธิตครั้งนี้เนี่ยก็จัดที่ Charles River Speedway นะครับ ก็เป็นสนามที่เอาไว้สำหรับการแข่งขันด้านความเร็วนั่นเอง โดยเขาเนี่ยได้ขี่จักรยานยนต์ที่เขาผลิตอย่างมีความสุข แต่ด้วยความเร็วที่สูงของจักรยานยนต์ไอน้ำของเขาเนี่ยทำให้ล้อนะครับเกิดการโคลงเคลงไปมา แล้วก็ทำให้โรเปอร์เนี่ยเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายกระทันหันในวัย 73 ปี บนรถจักรยานที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองนะครับ อันดับที่1นะครับผมก็จะเป็นตำนานซะมากกว่านะครับแต่ตำนานนี้นะครับผมก็ได้ถูกเล่ากันมาค่อนข้างนานเลยทีเดียวแล้วก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยสำหรับตำนานตรงนี้นะครับอันดับที่1ก็คือ Wan Hoo ซึ่ง Wan Hoo เนี่ยได้รับขนานนามว่าเป็นนักบินอวกาศคนแรกของโลกในตำนานนะครับแน่นอนว่าหากมีคนตั้งคำถามนะว่าใครคือนักบินอวกาศคนแรกของโลกนะก็เชื่อว่าทุกคนนะก็ตอบเหมือนกันว่ายูริกาการินแต่ในวงการประวัติศาสตร์อวกาศเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่าบุคคลที่คาดว่าเป็นนักบินอวกาศคนแรกของโลกเนี่ยจะเป็นชาวจีนโบราณนะครับที่มีชื่อว่า Wan Hoo นั่นเอง
Wow!
Wan Hoo เนี่ยเกิดในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับในช่วงศตวรรษที่ 16 เขาก็ได้เติบโตมาเป็นข้าราชการในราชสำนักแล้วก็มีตำแหน่งที่ใหญ่โตระดับหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งตามความเชื่อในยุคนั้นเนี่ยโลกนะครับถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งมีจักรพรรดิผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถครอบครองแผ่นดินทั้งหมดได้นะครับผมแต่ด้วยความที่เป็นคนช่างสงสัยของ Wan Hoo เนี่ยเขาก็ได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ไปเห็นดวงดาวมากมายเลยนะครับที่จักรพรรดิไม่สามารถครอบครองได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นั่งมองไปมองมาก็ไปเห็นดาวที่สุกสว่างที่สุดนะครับก็คือดวงจันทร์นั่นเองซึ่งเขาก็ได้สงสัยขึ้นมาว่าแล้วดวงจันทร์เนี่ยใครเป็นผู้ครอบครองอยู่หลังจากที่เขาสงสัยได้ไม่นาน Wan Hoo เนี่ยจึงตัดสินใจนะครับที่จะขึ้นไปบนดวงจันทร์แต่ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มีในแผ่นดินจีนในช่วงนั้นเนี่ยที่พอจะทำให้เขาเนี่ยขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้ก็คือดินระเบิดนั่นเองนะครับที่นำมาทำพลุดอกไม้ไฟ Wan Hoo เนี่ยก็ได้นั่งคิดจนสำเร็จในตำนานก็เล่าว่าให้คนรับใช้เนี่ยนำพลุดอกไม้ไฟประมาณ 47 ดอกนะครับมาติดกับเก้าอี้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ย Wan Hoo เนี่ยก็ได้แต่งตัวเต็มยศเลยแล้วก็ขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้ขนาดใหญ่ที่เขาได้ให้คนรับใช้เตรียมไว้หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้คน 47 คนในการจุดพลุดอกไม้ไฟนะครับผมคิดว่านะคน 47 คนเนี่ยแสดงว่าพลุดอกไม้ไฟที่เขาเอามาติดในตัวของเก้าอี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นแท่งที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับหลังจากจุดเสร็จทางคนรับใช้วิ่งหนีหาที่กำบังกันทั้งหมดเลยซึ่งหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่นะครับก็เกิดควันไฟก้อนยักษ์มหึมาเลยจนทำให้ Wan Hoo แล้วก็เก้าอี้ของเขาเนี่ยได้หายวับไปจากบริเวณนั้นทันทีทุกคนนะครับต่างก็เข้าใจว่า Wan Hoo เนี่ยก็คงที่จะขึ้นไปบนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บางตำนานก็เล่าว่าเขาเนี่ยโดนไฟคอกจนเสียชีวิตตำนานนี้เนี่ยถูกเล่าต่อๆมาแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจจนทำให้มนุษย์ยุคหลังๆเนี่ยสามารถเอาชนะข้อจำกัดตรงนี้และขึ้นไปพิชิตดวงจันทร์ได้จริงๆนะครับในอีก 400 ปีถัดมาแล้วก็เพื่อเป็นเกียรติแก่ Wan Hoo นะครับจึงมีการตั้งชื่อหลุมอุกกาบาตหลุมหนึ่งบนดวงจันทร์นะครับที่มีชื่อว่า Wan Hoo ในฐานะเป็นนักบินอวกาศในตำนานคนแรกของโลกนั่นเอง โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ノブルサクープサボボカンタフィヤラカニボッキククピゲカンアイキセククサバフィバク。